สวัสดีครับพวกเราเลิ่กลั่กวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันคุณมด
สวัสดีค่ะพวกเราเลิกล่า ห้ามขำค่ะ
ห้ามขำนะครับเงื่อนไขก็คืออมน้ำไว้ในปากมาดูกันว่าเราจะปล่อยน้ำออกมาหรือเปล่าแต่ด้วยความที่เราเป็นคนคอแข็ง
อะไรของแข็งเกี่ยวอะไร
อ๋อไม่ใช่
<laughs> เกี่ยวอะไรก่อนไม่ค่อยขำ
เป็นคนขำยากเออคลิปอะไรแบบนี้เบเบมากเพราะพวกเราเนี่ย
เออไม่ค่อยขำ
ทนได้อยู่แล้วใช่ไหม
ระดับเออเซียนอยู่แล้วไม่ขำอะไรอย่างเงี้ย
เซียนอยู่แล้ว อ่าก็เลยมาดูตัวคลิปมาจากไหนครับคุณมด
มาจากผู้ชมทางบ้านนะคะที่ส่งเข้ามา
ใช่ผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามามาดูกันว่าเราจะ
ขำคลิปไหน
อืม
อยากรู้เหมือนกันว่าจะขำคลิปไหน
อ่ะเงื่อนไขก็คืออมน้ำยังไงครับคุณมด นี่การเล่นก็คือเริ่มด้วยการ อมแล้วก็มัดตาสัง ใช่ไหมครับคุณมด มัดตาสังได้ไหม
อืม
พูดว่าอะไรครับคุณมดชาวทางบ้านไม่ได้ยิน
ไม่
นะ
ไม่ต้องถาม
อ๋อไม่ต้องถามโอเคนี่ขนาดกลืนเลยนะยังพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเริ่มใหม่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูพวกคุณเห็นไม่ชัด
<laughs> ไม่ต้องถาม อิ่ม
เอาใหม่ เนื่องจากทุกคนเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเริ่มใหม่ให้ดู ยังไง
อืม
ยังไงครับ feedback
อืมอืมอืม
ไม่ต้องพูดให้ชัดเพราะเดี๋ยวเขาจะวิ่งฟอนไม่ได้ไง ทีมงานงงอยู่
อืม
อะไร
อืม
อะไรพี่เพเจเบียร์
อืม เออ อิ่มแล้วไม่ต้องถ่าย อิ่ม มึงพูดตะกูอิ่ม
จะพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามอ๋อโอเคได้เอางั้นเริ่มเลยครับทีมงาน
ห้ามขำเออ อืม
อืม
โอ้
อื
อืม
ม อืม อืม เป็นไงครับคุณมด เรียกได้ว่าเด็ก
ไอเดียเรียมาก
เขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าช่วง ช่วงจะขีดแล้วอะไรเลยจะกรีดตั้งสุดแรงเลยใช่ไหม เป็นไงประทับใจ
เพราะว่าอันเนี้ย
อืม
ฉันตามหาคลิปนี้มานานมากเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็น
อืม
มีมเด็กที่มันกรี๊ดอะ ฉันเกลียดมากเลย มันตลกอะมันถึงใจฉันเออ
เออ ไม่รู้ใครไปตีมันแล้วไปทำเป็น Century Fox
Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty.
อื
อื
อืม
บาปมึงมันบาปมึงคนบาป
อุ้ยไม่ได้ขำไม่ได้นะเมื่อกี้อาจจะกระตุกออกมานิดนึงเพราะว่า
ชุ่ม
อาจจะมีแบบไม่มีใคร save พระเลยเนาะ
save แล้ว
save แล้ว ก็ save แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหล่อลื่นนิดนึง อืมเป็นไงครับคุณมด
ขำ มีความแบบหยุดหยุดชะลอมันแบบ
จังหวะได้
เออ ใช่
นี่ตัวเองเล่นคือตัวเองเล่นก็ประมาณนี้
เหมือนเหมือนมันหยุดให้เราแบบขำอะ
อืม อืม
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 น้องกลัว น้องกลัวจริงเหลือเกิน
เดี๋ยวน้องน้องกรีดได้ด้วยเหรอ
น่าจะปกติคือนางกินหนอนไม่เหรอ
ไม่แต่หนอนตัวใหญ่
หนอนใหญ่ไปเหรอใหญ่
ตัวใหญ่ไป น้องอาจจะกลัว อืม
อืม
อืม อืม อืม
And this is what I call Super Saiyan above a Super Saiyan. Yeah.
อืม
Some eggs. They're hella burnt. Oh shit!
นึกถึงตัวเองไอ้ ที่แบบ คือขนาดนั้นนะปล่อยปล่อยเถอะ
ฉันเลยแตกเลย
นาง นางไม่ปล่อยอ่ะเออเนี่ยดูดิ ถ้านาง
ที่จริงตัวมันก็เลอะไปแล้วอะ
แล้วคือ ข่าวได้ ตูดมันโผล่ลอยอยู่อะทำไมฉันไม่เคยเห็นคลิปนี้วะ ตายได้นะ ไม่รู้ตายหรือยังแต่ตูดลอย
เห็นขึ้นมาน่าจะ
ตอนนี้มีใครช่วยน้องหรือยัง
มีหน่วยไหนช่วยน้อง
เออ save น้องก่อนโอ้ยหนาเลย
What's wrong, Tommy? Why did you pull the frog?
อืม
You probably say it a million times a day.
เดี๋ยวนางไม่โดนแบนหรอใน TikTok อะได้ด้วยเหรอ
ทำไมกูต้องเจอ
ขมเลยอะน้ำ
I can't do it. My tummy hurts.
โอ้
อืม
ตอนนี้
อืม
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนตลกคลิปไหนกันบ้าง ส่วนเลิ่กลั่กคือ
ยังไง
คอแข็งเวอร์
เออเออข้อแข็งยังไงเออเออ <laughs> สำหรับใครนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคลิปที่คิดว่าขำตับแตกมากๆนะรอติดตามหน้าเพจ Facebook ได้เลยเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้ทุกคนมาแปะลิงก์มาดูกันว่าเราสองคนจะขำคลิปคุณหรือเปล่าแต่แน่นอนด้วยความที่คอแข็งอ่ะอืมสบายสบายทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้ามาดูกันว่าจะขำขนาดไหน
บ๊ายบาย